โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ วันนี้ก็มีแอปหาเงินดีๆจะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปที่ผมหยิบมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า Happy Rummy นะครับ เป็นแอปหาเงินเข้า True Money Wallet กับเติมเงินมือถือนะครับ ซึ่งแอป Happy Rummy แอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่เขานะครับจะให้เราทำการเล่น ในส่วนของไพ่ต่างๆภายในเกมนะครับ ประกอบไปด้วยไพ่ดัมมี่ไพ่แคง หรือว่าจะเป็นพวกสล็อตต่างๆนะครับ เพื่อเก็บสะสมเหรียญ coin นำไปแลกเป็นบัตร True Money นั่นเองนะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ มันมีให้ดาวน์โหลดทั้งบน Google Play กับอของ iOS ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากเพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วก็ทำการล็อกอินมาเรียบร้อยเนี่ย หน้าตาของตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกิจกรรมที่เขากำลังจัดขึ้นในตอนนี้นะครับ ก็จะมีเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวันตรุษจีนนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินในเวลา กิจกรรมที่เขากำหนด เราก็จะได้รับเหรียญ coin ฟรีนะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ย นอกจากจะได้รับเหรียญ coin แล้วเราก็ยังจะได้รับเป็นเหรียญทองด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เนาะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บสะสมเหรียญ coin นี่นะครับ ไปแลกเป็นบัตรทรูนะครับ โดยขั้นต่ำในการแลกบัตรทรูเนี่ยเราจะต้องมีเหรียญ coin อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ช่องทางแรกก็คือกิจกรรมจัดอันดับนะครับ ตอนนี้เขามีกิจกรรมจัดอันดับสำหรับคนที่ ชนะในเกมสล็อตนะครับ ถ้าใครที่ชนะในเกมสล็อตเนี่ยติดอันดับ หนึ่ง กับอันดับสองของเซิร์ฟนะครับ ก็จะได้รับบัตรทรูสามร้อย บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ได้อันดับสามลงมาเนี่ยจนถึงอันดับห้าสิบก็ยังได้รับของรางวัลอยู่นะครับผม ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมจัดอันดับการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็มาทำกันได้นะครับ นี่ อันดับหนึ่งถึงอันดับสามก็จะได้รับบัตร True Money ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลแจกจนถึง top สามร้อยของเซิร์ฟนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นนะ จะเป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับ อันดับ สะสมแต้มเนาะ ตอนนี้ผมก็กำลังปั่นอยู่นะครับ นี่กดเข้ามาดู มันก็จะมีเป็นหมวดสล็อตดัมมี่ไพ่แคงนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นหมวดไหนเนาะ สำหรับผมเนี่ยผมเล่นสล็อตอยู่นะครับ ผมตอนนี้เนี่ยผมติดอันดับสามสิบสองละเนี่ยนะครับ ผมมี อ่า เหรียญอยู่ เก้าร้อย นะครับ ก็คือถ้าผมปั่นมาติดประมาณ สี่ อันดับแรกเนี่ย ผมก็จะมีโอกาสได้รับบัตรทรู สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะหาไอเหรียญนี้มาจากไหนนะครับ ไอเหรียญที่ผมได้มา เก้าร้อย เนี่ย มันก็มาจากการที่ผมเข้าไปปั่นสล็อตนั่นเองนะครับ นี่เราก็กดเข้าสู่เกมตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ มันจะเด้งมาที่หน้าสล็อตแบบนี้นะครับ โดยยิ่งเราเดิมพันสูงมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างตอนนี้ผมเดิมพันอยู่ที่รอบละ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญทอง ก็จะได้รับ เอ่อ เหรียญเนี่ยอยู่ที่ประมาณรอบละสี่เหรียญนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ โอเค เปิดมารอบแรกได้เข้า free spin ด้วย อืม โอเค เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้เหรียญของผมมีอยู่ เก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวรอมันจบ free spin ของอันนี้ก่อนนะครับ เป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายสุดแล้วนะ จากที่ผมดูภายในเกมนะครับ ก็แค่เราเข้ามากดสล็อตปั่นทิ้งไว้แค่นั้นเองนะครับผม อ่า สำหรับใครที่ขี้เกียจมานั่งเล่นไพ่หรืออะไรยังไงเนี่ย ก็กดปั่นสล็อตทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ปั่นไว้ทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีคะแนนสูงติดอันดับเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับบัตรทรูกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับ โอเค จบละสำหรับ อ่า อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เงินรางวัลเท่าไหร่ โอเค ได้มาสี่ล้านนะครับ อ่า นี่ โอเค เนี่ย เวลาที่สล็อตมันหมุนนะครับ เนี่ย มันจะมีขึ้นมาข้างบนตรงเนี้ยว่าคะแนนสล็อตบวกสี่บวกสี่แบบเนี้ยนะครับ แล้วเราไปดูที่คะแนน เนี่ย เห็นไหม ขึ้นมาเป็น เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ละ อ่า นะครับผม ผมก็จะปั่นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ปั่นไปทั้งวันนะครับ ดูซิว่าผมจะติดท็อปกับเขาไหมนะครับผม นี่ เวลาจะมาปั่นสล็อตนะครับ เราก็จะต้องใช้เหรียญทองในการปั่นเนาะ เนี่ย เห็นไหม ได้มา เก้าร้อยหกสิบเก้า ละ คือถ้าผมติดสักอันดับที่ห้าเนี่ย สองพันแปดร้อย คะแนนเนี่ย ผมก็จะได้รับบัตรทรูห้าสิบแบบฟรีๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ ยี่สิบเก้า เนาะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมอันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ อืม กิจกรรมนี้จะต้องใช้เพชรในการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาแข่งขันทัวร์นาเมนต์อันนี้แล้ว เพื่อนๆเป็นผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์จะได้รับบัตรทรูสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ทรูเลยนะครับ แต่ก็การที่ได้รับบัตรทรูมาเยอะๆแบบนี้ มันก็แลกมากับการที่เราเนี่ยต้องไปแข่งกับผู้คนจำนวนมากนะครับ นี่ย้ำเลยนะว่าจำนวนมากนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ คนนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยจะเริ่มตอน สามทุ่มของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็มาลงทะเบียนไว้ได้เนาะสำหรับใครที่จะมาเล่นนะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีซองอั่งเปามาแจกเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แจกซองหนึ่งร้อยบาทให้กับเพื่อนๆหนึ่งร้อยคนนะครับ เป็นแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมแจกซองอั่งเปานี้เนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆนะครับทำการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้จนถึง หกสิบ ไลค์นะครับ ผมก็จะนำลิงก์ซองอั่งเปาตรงนี้ไปลงให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ